เลยไหนพี่เฮงมา แต่เดี๋ยวพี่เฮงหิวแล้วเรียกแล้วค่ะพี่เฮงเรียกแล้ว
โอ้ย อ่ะเอาพี่เฮงเรียกแล้วไปทางนู้นเนาะ มาค่ะพี่พี่พี่ โอ้ย
เป็นอะไรนี่ฮะ
เนาะ เดี๋ยวเราจะให้พี่หักมาหาเฮงกินกล้วยแล้วเอาเลย เอาเลยนั่งลงอ่ะอ่ะนั่งลงนั่งลง
อีกแล้ว นางเงือก
นั่งลงนั่งลงก่อนเออ
โอ้ย
อ่ะ
เงือกเหลือแต่กระดูก
อ่ะ อ่ะ
ผู้ชายกับผู้ชาย หญิง
น้ำลายแตกแล้ว จ้าจ้าจ้า อ่ะสวัสดีครับขอเสียงเลยครับ เก่งมากครับ เอาไม่กิน
เป็นอะไร
สวัสดีครับขอเสียงเลยครับ
อ๋อ
มีกล้วยหนึ่งตะกร้านะคะหวานหวานเหลืองๆนะคะฉ่ำๆมาให้โอ้ย มาให้กับมหาเฮงนะคะ โอ้ยเจ็บมากนะคะ
ถ่ายไม่ได้เลยโอ้
อันนี้ไม่ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยนะคะ ไปให้กับมหาเฮงนะคะเจ็บเจ็บปล่อย ปล่อย โอ้ ตายแล้ว โอ้ ครับครับกล้วยครับ วันนี้พี่เฮงกินกล้วยนะคะ ได้กล้วยมาให้พี่เฮงหนึ่งตะกร้าเลยค่ะ อืมอร่อยนะคะผมครับครับ ตอนนี้นะคะมหาเฮงนะคะใกล้จะตกมันมากแล้วดูจากขมับนะคะ มีน้ำนะคะ ไหลออกมาตรงขมับเนี่ยตรงแก้มนี้นะคะเขาเรียกว่าตกมัน แต่ว่าตกมันที่ไก่อยู่นะคะ แต่ว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็ ต้องระมัดระวังดีๆค่ะ โอ้ตกมันโบตกมันโบ อากาศ
ตกนานไหมจ้าแม่
ตกไม่นานไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตกแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปค่ะ เนาะโอ้ เนี่ยค่ะ น้ำมันตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าช้างตกมันนะคะ ของมหาเฮงเนี่ยยังช้างเด็กเขาเรียกว่าตกขี้ไก่นะคะ แต่ถ้าโตเป็นหนุ่มแล้วก็คือเข้าไม่ได้แล้วอาละวาดโวยวายเลยค่ะ แต่วันนี้กินกล้วยก่อนนะคะอย่าเพิ่งโวยวายเนาะลูกเนาะโอ้ อ่ะ อ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลงดีกว่า นั่งซ้อมเราซ้อมกันยังไงเราซ้อมแบบนี้ใช่ไหม เออเราซ้อมอยู่กับมหาเฮงเออ นิ่งๆอ่ะกินกล้วยด้วยอ่ะ อ่ะกินกล้วยด้วย อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินกล้วยกับมหาเหงและเมตตานะคะ กับน้องใบบัวด้วยค่ะทุกคน ลมแรงมาก ฟินฟินไหมคะพี่เฮงฟินฟินเนาะ โอ้ถูกใจเลยค่ะ ไม่รู้ถูกใจช้างหรือถูกใจหมานะเนี่ย อืม บรรยากาศวันนี้นะคะลมแรงมากค่ะทุกคนแล้วก็หนาวมากนะคะ แม่หญิงเนี่ยอาบน้ำแล้วยังคิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจะอาบดีไหมนะคะ เนี่ยลมแรงมาก กะว่าไม่อาบน้ำนะคะกลัวชักตายหนาวมาก โอ้ตกมาเนาะ อันนี้ก็ติดสัตว์ อู้ พี่ๆทุกคนคะ มหาเฮงก็หนาวมากด้วยแม่ตาก็หนาวมากเหมือนกันนะคะเขาก็ตกใจเสียงลมแรงนะคะหญิงก็ตกใจเหมือนกันเวลากลางคืนนะเสียงดัง เลยดังมาก กลางคืนดังมาก สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะเจอกันคลิปหน้านะวันนี้หนาวมากลมแรงมากค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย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  บ๊ายบายเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แห้งแล้ว มาบัวมา บัววิ่งมาบัว
มาจีบรุ่น อย่าจี อ้อมสิอ้อมอ้อมไปค่ะ